เรามาถึงจุดหมายแล้วครับ วันนี้วันที่ 10 กุมภา 2567 เวลาประมาณ 12 นาฬิกา 55 นาที เรามาถึงแล้วเราก็ชื่นใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยหายทิ้งทันที ดูนะ ความเหนื่อยล้าหายไปหมดเลยเฮ้ยย่างดีๆเด้อสิมื่นนะ มื่นแท้ๆแล้วนี่ นะ สุดยอดเลย เฮามาถึงว่าเฮาสิมาช้าแต่ว่าเฮาก็มาเห็น มันกำลังจะละลายแต่มันบ่ทันละลายหรอกอากาศอยู่เทิงภูตอนนี้0 องศา เอาคักเลยโอ้ยลื่นเลย ลื่นคักปะ นะ หม่องมีก็มีหม่องบ่มีก็บ่มีหิมะ เย็นเย็นเย็น ลื่นคักเลย คุ้มค่าแล้ว มาไกลมานี่คุ้มค่าอยู่ดอก โอ้ย ลื่นมันลื่นมันลื่นรองเท้าลื่น นี่เลยครับขาวจานพานเลยนะ ขาวจานพานเลย โอ้ยังมีทางยางหวีอยู่ด้วยนี่ นี่ก็พอแห้งแล้ว นี่คนไทยมาเขียนอะไรวะ ใส่ไรทิศนี่ใส่ละ อุ้ยเหมือน ไอเทศเนี่ย มี แต่บ่หลาย อุ้ย วิว วิว 360 องศาเลย แต่ว่าหมอกหลายอะมื้อนี้ หมอกหลาย เห็นบ่เต็มที่ ถึงว่าแดดมันแฮงมันก็ยังบ่ทันละลาย